มา EP 2แล้ว EP 2
EP 2มาตบกันไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว อย่าตบอย่าตบ
เฮ้ยออมซอมบี้
ปิด
ซอมบี้อะไรออมปิดซอมบี้ไม่ใช่เปิดดิ
มีซอมบี้เปล่า
เราปิดเหรอ
เปิด
ออมปิดอยู่อะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่กดผิดขอโทษ
เอาใหม่เอาใหม่
นี่
เออ
นี่
เออ
เปิด
ใครอยากกินมันสำปะหลังมั่ง
เอาแล้วเฮ้ย
ฮะอะไรเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว creeper ไม่เห็นอุ้ยวิ
เฮ้ยเขามีดาบเขามีดาบเอาดาบไปพี่ปอ
ผมมี
จะเอาไปทำไม
ผมมีอยู่ผมมีอยู่
ตรงไม่เอาดาบ ตรงพื้นเอาเนี่ยดาบหินดีกว่าเยอะ
เออว่ะ
เออว่ะ
เฮ้ยมีที่ขุดมีที่ขุด
เฮ้ยมีว่ะ
ใจ
หลอยเอาแม่งเลย
ทุบดิทุบดิ
ร้อยสีรออะไร
ไม่อ่ะ ปล่อยพื้น
แจมทำไมแจมแย่งเอาอย่างเงี้ยล่ะ
เฮ้ยถอยดิ
ไม่อ่ะ
เอ้ย
พี่ปอ
เกิดอาการค้างเล็กน้อย
แหมพี่ปอเราเนี่ยไม่ธรรมดา
นี่ไงเจอแล้วครับได้แล้ว
ตาย
ไว้แค่สองก้อนก็พอเดี๋ยวบ้านเขาไปรูหมด
เออว่ะ บ้านเขาไปรู้เดี๋ยวเขามาด่าหุยเขาด่าได้ที่ไหนหรอ
เออว่ะ แม่มีสิมันไม่มีสิทธิ์อะไร
เกาะ
มันได้แต่พูดฮอกฮอก
ขวางทาง
เอาละมา
อ๋อโทษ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 
ได้ดาบหินมาละ
ตายก็ไม่คุ้มนะออมพูดเลย
เออว่ะ
ใช่
ดาบหินมาตายก็ไม่คุ้มนะเดี๋ยวพี่บวกเอง
เฮ้ยออมตาสีแดงออมใช้ในวงแหวนอยู่เหรอวะ
ไหน
อะไรวะ
ไหนดูตาดูตาดิดูตาดิ
แม่งออมตาแดงเป็นโรคตาแดงต้องรักษา
ไหน
โอ้ยเจ็บหัว
อ๋อ
ผมหยิก
โอ้ย ต่อไปไปบูนดีกว่าไม่อยากอยู่แต่ใน บ้านอะแจม
ทำกล่องไว้ก่อนดีกว่าไหม
ว่า
เออทำกล่องเดี๋ยว
พี่ทำเองพี่ทำเองพี่ทำมาแล้ว
พี่
ลบแจมลบ
อู้ อ้าว
แจมลบจะวางกล่อง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
แจมแม่งอุ้ย
พี่เปิร์เนี่ยหนูมีไม้อันนี้
โอ้ยอย่าวางกล่องอย่าบังสิโอ้นั่นบัง
เอากล่องไหนกล่องใครมั่งเนี่ย
เอากล่องรวมกันไปเลย
ใช่
ยังไงก็ใช้ของรวมกันอยู่แล้ว
เอาไปให้หมดเอาไปให้หมด
เดี๋ยววางบล็อกให้มันเป็นรูโบโอเค
โอ้ย
โอเค
โอ้ซ่อมแซมบ้านด้วยไม้ก่อน
ไป
เก็บของไว้นี่ก่อนแล้วเราออกไปบูกัน
ใช่
เก็บมาแล้วเหลือแต่ดาบเอ้ยเดี๋ยว
ตายกัน
เออ
เออไป
เฮ้ย
พี่หนูรู้วิธีแล้วไม่ต้องกดหลายครั้งกดค้าง
โอเคไป
จะค้างไงพี่รู้ตั้งนานแล้ว
ใช่
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึง
สาม
ยัง มาพร้อมแล้วไป
เปิดเลย
เอ๊ะโอ้ย
กูยังไม่พร้อมเลย
เอ๊ะไหนซอมบี้วะ
What the heck
เรายังไม่เห็นซอมบี้เลยสักตัว
ตามข้าพเจ้ามา
ไม่รู้ข้าพเจ้าไปแล้วอุ้ยแมงมุม
เออตามไปแล้ว
ข้าพเจ้าเจอ
แมงมุม
ใช่
มาบวกกันแมงมุม
แมงมุมขยุ่มหลังค่ะตกลงมาใครอะปุ๊บ
มั่ว
เออพี่
เอายายเก็บแมงมุมทำเตียงด้วยนะ
ไปทำธนูทำธนูดิ
ไม่เอาไม่ทำไม่ชอบ
โอ้
โอ้ย skeleton
อุ้ย แจ๋ไม่ต้องกลัวแต่กูเจอซอมบี้
เฮ้ยออม skeleton
สเกล
แมงมุมด้วยแมงมุ
มาสู้กันอุ้ยเจอกันจ็อกกี้เดี๋ยว
ม ว้าว
ออมมันเดินเองมันวิ่งไปกลางฝูงซอมบี้แล้วตัวพี่เนี่ยเอ้ยออมลาก่อยออมลาก่อนดูมันเดินเอง
เอ้ยหวัดดี
โอเคเอ้ย
กลับแล้วนะเพื่อนๆออมช่วยด้วย
อ้าว กูเนี่ยจะตายแล้ว
หัวหลอดเดียวแล้วออมมีซอมบี้ได้ไหมไม่ต้องหรอกคือพูดเล่น
โอเคไปละได้ลูกธนูเว้ย
เข้าไป
ออมได้ลูกธนูพี่ล่ะหัวใจเดียว
ในบ้านดีกว่า
ไอ้แจม
ดู ออมเลือดพี่อันไหน
เอาก็ได้
อนาถมาก
พี่ปอหนูเอาอาหารไปให้บ้าง
โอ้โหยจะเอาอาหารให้พี่อ่ะให้พี่กลับไปถึงหมู่บ้านให้ปลอดภัยก่อนเถอะ
เออไปเข้าบ้านกันกู
เฮ้ย
เลือดผมเหลือไม่กี่หลอด
เฮ้ยแมงมุมอย่าขวาง ไม่กี่หลอดเลยเราเหลือครึ่ง
เออเดี๋ยวตัดคลิปก่อน
เป็นไงล่ะไม่มาอะไรอะหลุด
มา เออนั่นแหละ
มาเร็วเข้าบ้าน
เฮ้ยบ้านอยู่ไหน
บ้านนี้
เดี๋ยวข้าพเจ้าหลุดใจเย็นใจเย็น
โอ้ my god คนถ่ายจะตายไหมเนี่ย
บ้านหลังนี้
นี่ เลือดตั้งเท่าไหร่เลือดตั้ง6เราดิ
ออม บ้านหลังนี้เร็ว
หลอดหนึ่งตายหายเลย
โอเค เรียบร้อย
เดี๋ยวขอละ
แล้วพี่ปอน
แป๊บนึงหลุด เดี๋ยวขอไอ้นี่เครื่องก่อน นี่เครื่องใหม่
เพื่อนมาเล่นด้วย
โอ้ my god
คือสาวแบบเรื่องด้วย
มา เฮ้ย ไหนพี่ปอเราอยู่ไหนเนี่ย
พี่ปอหลุด
เออว่ะลืมเลย แจมแล้วจะอยู่ในเนี้ยยังไง
เออ ขี้เกียจโบ เฮ้ยออมแล้ว NPC หายไปไหนหมดวะ
ตายไปแล้วมั้งเนี่ย มันอยู่ในบ้านอะ
ใครจับ
ไปดีปะ
ได้จักรยานวะคนไหนเนี่ย น้องปอยจับได้เหรอคะ
บุกบ้านอีกแม่งเลย
ปั่นถึงหรือเปล่า
จะเข้าเปล่า
ยังไงมันอยู่หลังนี้
พี่ปอได้อะไร
พามาแม่งโกรธว่ะ
อ้าวแล้วพี่ปายอ่ะ วาย
อย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่า
บอยนี้พี่เป็นคนแรกใช่ไหมที่ได้
อ้าว
เพื่อนเราผู้ลี้
จักรยาน
ฆ่าไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
ภัย ผู้ลี้ภัย
ไม่น้องปอยวิ่งวิ่ง
มันเป็นผู้ลี้ภัย
อ๋อ ก่อนออมได้แอมได้ ปีหน้าถึงแจ่มพอดีอ่ะ
มานี่ ห่อ
ออม
ไม่มีเสียงตอบรับฮะ รู้อย่างเดียวว่าตอนนี้แม่งไม่มีข้าวเลย
แต่ว่าในกล่องมีของกินอยู่นะ
ออมน้องเล่นด้วย
ไม่มีกล่องไม่มีเกย อ๋อ พี่ปอเร็วจะเช้าแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปตอนเช้าพอดีเลย
แจม
ว่า
ในเมื่อจะเช้า
สังคมก้มหน้าเขาคุยกันแต่เขาไม่มองหน้า
เราก็
บูสิครับ
เขาคุยเรื่องเดียวกันเลยแต่เขาไม่มองหน้ากัน
รออะไรอ่ะ อุ้ยเจอแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ยออมบูแม่งเลยแม่
เกมมันเดียวกัน
เจอแล้วมา
จัดแมงมุมเลย เล่นเกมมันเดียวกันคุยรู้เรื่องแต่ไม่มองหน้ากัน
แล้วไงก็เจอกันในเกม
ทำไมเขาได้แต่เมล็ดวะ
เจอกันในเกม
เฮ้ยออมบูแม่งเลย
รออะไร ครับ รออะไรแล้ว
เฮ้ย
ไป
เห็นแม่งฆ่าซอมบี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้มาเอออย่าเพิ่งฆ่าผม
อ๋อเขากำลังจะไปช่วย
ออมทำไมแก กากจัง
เฮ้ยไก่น่ารักน่ารักฆ่าไก่
เออ เออ เออนี่ได้ EXP เอามาเลย เฮ้ยอ๋อเดี๋ยวไม่พี่เกลอย่าเพิ่งใกล้พี่เกลเลย
อะไรวะ
เลือดกูดูสี่หลอดเอง
เมื่อกี้พี่โดน skeleton แมงมุมอะ
skeleton เหรอ
หนูจะตายเพราะ skeleton นี่แหละ
skeleton jockey อะ พี่โดน skeleton jockey ยิงตายอะ
อะไรคือ skeleton jockey เหรอ
มันขี่แมงมุมไง
เฮ้ยมันขี่เหรอ
อ๋อ
อืม
อ้าวพี่ปอ โคตรละห่ำเลย
ซอมบี้ขี่ไก่ก็มี
ซอมบี้
ซอมบี้จิ๋วอะ
เหมือนกันเคยเห็นละ อุ้ย
ซอมบี้จิ๋วเคยเห็นแล้วแหละ
ซอมบี้โดนแล้วก็อ้าวแจม
ซอมบี้จิ๋วโดนแดดมันไม่ตายด้วย
แม่งแจมไม่ทันนี่อ่ะ
ไม่ตายไง
เฮ้ยออมตรงนี้เขาเจอดันว่ะ
ไหนวะ
นี่
ลงไประวังเจอ creeper ตายนะ
อยู่ตรงไหนวะแจม
เฮ้ยมี
สแกนชื่อ
ให้น้องดูด้วยไป
เฮ้ย
ทานเอาดิ
ท่านขุดขุดขุด
ขุดเลยขุดเลย
ไอแจมอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ต้องไปสนใจแจมรอฆ่าซอมบี้ไปก่อน
ซอมบี้ แจมกับซอมบี้ แจมกับซอมบี้
ลองโดนซอมบี้ตีอีกทีนึงก็ตาย
มันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆตอนที่ออมเคยไปฆ่าซอมบี้อ่ะ
เออ
ออมแต่ดาบเหล็กได้ปะวะ
ออมจะตายแล้ว ฮะ
ดาบเหล็กทุบอันนี้ได้ปะถาด
อะไรดับไม่ได้บ้าเหรอ
เอาเจอไปแล้ว เร็วๆ
ใช้ที่ขุดดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ที่ขุดไม่มีว่ะ
เออ
ไม่ได้จิตตัวมา
ก็เข้าไปในบ้านดิ
ลุย
เออเขาอยู่นี่ออม
เออรอเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาของ
เอาคอมอะไรเรา
เอาของบอกเอาของ
ได้ยินเป็นเอาคอม
เออแล้วก็มาช่วยกันขุด
เดี๋ยวดิ
เอามาเผื่อเขาด้วย
แล้วเมื่อไหร่จะถ่ายในไอ้นี่ได้ในคอมได้
ก็ต้องรอไปอีกแป๊บหนึ่ง
ออมเขามีเนื้อด้วยนะ
ระหว่างรอก็โทรศัพท์ไปก่อน
ถ่ายในคอมพี่ไม่สนพี่แล้วเขาเล่นเซิร์ฟวินนี่อย่างเดียว
โอ้ไทเกอร์นะ
ไม่รู้ใช่ไทเกอร์หรือเปล่า
เออขอโปรโมทเซิร์ฟไทเกอร์ด้วย เซิร์ฟไทเกอร์นี่ก็เป็นเซิร์ฟดีดีอันนึงนะ
ดีนะดีนะพี่ว่าดีนะ
เอามาให้ด้วยดิ เออนั่นแหละ
ถอยดิ
ยังไงพี่ก็ชอบอะเซิร์ฟนั้นอะเออเกิดใหม่โอ้โหเจอแกะเลย แกะจ๋า
เออเอามาด้วย
พี่ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
เฮ้ยทำไมพี่เกิดไกลๆไม่ได้เกิดที่เดิมนะนี่
แจมอยู่ไหนวะ
เอาก็พี่ไม่ได้นอนนี่หว่า
แจมอยู่ไหนวะโอ๊ยเนี่ย
มันจะนอนได้ไงอะไม่มีเตียงหมายถึง
นี่ไงเห็นชื่อเขาหรือเปล่าแล้ว
พี่หมายถึงทำไมพี่เกิดไกลกว่า
เลือด เอ้ยหลอดอาหารผมเหลือเท่าไหร่
โอ้โหดูสิ
อุ้ยเดี๋ยว ของเอามา
ในกล่องไง
ไม่ใช่ อ้าว
แย่ได้ของมันแล้วไปกันเถอะ
ของหายแม่ง ใจร้าย
เดี๋ยวพี่เดินหาแถวนี้ก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาไก่ด้วยไหมเดี๋ยวพี่เอาอาหารไปให้
สวัสดีครับงอย
ไปหาแล้วก่อนมันกัดแล้ว
เมียฮี
เอาแกะเอ้ยแกะอีกตัวนึง
ฮึจึ๊บ ฮึจ๊อบ อะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บ เอาไปไป
ไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
กะจะไม่ฆ่าแล้วนะ part ที่แล้วพูดว่าจะไม่ฆ่าแกะนะ part นี้ต้องฆ่า
เอาไปไปไป ก็ part นี้มันจำเป็นนี่หว่า
ตายแล้วมันเกิด
ก็จริง
เอาหินไปให้หมดเลย ไอหินพวกนี้
เฮ้ย
เห็นแล้วมันแยงตาเว้ย ลองเจอพี่อัพหน่อย จะได้รู้เรื่องคนสุพรรณ
เอ้ย เลื่อนแล้ว เกียร์
ไม่เกี่ยว
เออ
ไม่เกี่ยวแต่แค่ดื่ม
โอ้ย
ออมออมขุดหินเดี๋ยวเขาขุดถ่านให้
อุ้ยออมเจอ Enderman แมนแมนแมนปล่อยเขาไปเรายังไม่อยากยุ่ง
Ender มองหน้ามัน
สัตว์เลี้ยงเราในเซิร์ฟนั้นก็เป็น Enderman
โอ้
แล้วก็ปล่อยไปแล้ว
ไปแล้วเพราะมันบ้า
ไม่ค่อยชอบ Enderman อะแบบพี่ใส่ texture pack ยังไง Enderman ดูน่ากลัวไปเลยอะพูดตรงๆ
ใช่เหรอ
เออ Enderman น่ากลัวไปเลยอะ ซอมบี้ยิ่งแล้วพูดจริงๆนะแต่ pig ซอมบี้นี่น่ารักเลยไม่ใช่ละ
เฮ้ยออมเต็มเลยว่ะ
เอ้ ยเดินเองอีกแล้ว
ช่วยคุณหน่อย
พี่ ทำได้ไหม texture pack ไอ้น่ะคดีอะ
ทำไมอ๋อ
แม่งโง่ ขนมหมดทุกอย่าง
แบบ ต้นไม้แล้วแบบดูไม่ออกว่าต้นไม้ไหนเป็นต้นไม้ไหน
อืม
พี่หาถ่านพี่ยังหายากเลยเนาะ พี่เดินเข้าไปอันไหนมันถ่านวะอันไหนมันไอ้นี่มันหินธรรมดา
เหมือนกัน มองไม่ออกเลยอะ
แล้ว
ต้อง
คิดดูดิแล้วตอนนั้นอะพี่จะไปหาเหล็กอะพี่ดูไม่ออกเลยหินกับเหล็กคืออะไร
<laughs>
จริงนะ
พี่ปอต้องเข้าใจเขาไม่ได้เรียนมา
ไม่ใช่ดูไม่ออกจริงแคนดี้อะแล้วตูก็เดินเองดูสิ
<laughs> แทนดี้แม่งดูยาก ทำไมเดินเองอะบักบัก
เออ
บักบักตอนนี้พี่ปอเราบักนะครับ
อย่าพาเราเข้าป่าตรงนี้ ไก่เต็มเลยอะที่รู้อะ นั่นเดินถอยหลังเองแล้วออมดูนอลืมล็อกไม่ใช่ละหายละหายละ ไก่ไก่ เจ้าของไม่ให้เจ้าของกินไปฝากนะออม
เออ
ทำปั๊บไอ้กินเองเฉยเลยออมไม่ทันละเผลอกินไก่แล้วมัน
ตอนนี้กำลังเก็บถ่าน อ้าว
มือมันบั๊กอะแล้วมันกินอะพี่ดูสิ ถือมือเปล่า
แต่ว่าเขามีเนื้ออยู่นะเนื้อสดอ่ะ
เนื้ออะไรอะซอมบี้ปะ
เออ
ไม่ใช่เนื้อไก่กับเนื้อหมู
แจมรอแป๊บ
ไม่เอาเผาอะ
ไม่มีเตา
เตาเดือครับ
เดี๋ยวพี่จะกลับบ้านแล้วออมเอ้ย พี่ได้ขนแกะมา2 อันเนี่ย
แจมหาทางขึ้นเอาเองนะเว้ย อ้าวเย้ย
ทำไมอ่ะ
ยายที
อุ้ย
อุ้ยเอา
เจ้าไก่ เอ้ยค่ะนี่
เนี่ยเต็มเลย
ออมพี่ได้ไก่มา2 ชิ้นนะรู้ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อร่อยแน่
เอาออมเอาไก่เอาเนื้อหมูไป
เอาไปเผาก่อนนะค่อยกินอ่ะ
อ้าว ไม่มีอ่ะ
เอ้าเราบอกมี
ไม่มีที่เผา
มาเดี๋ยวไปทำกัน พวกคุณนี่โห
ไก่
เฮ้ยอึ๊บ
เพื่อนๆทำอะไรกันอ่ะไปนะ
อึ๊บ อ๋อเอาของเว้ย
พวกนายแอบทำอะไรกันเปล่า
ฮะ
ทำอะไรกันวะผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันทำอะไรกันอ่ะ
ของ
ทอง
อะไรเดี๋ยวกระโดดถีบเลย
เอาเปล่า
อ๋อพี่ต้องเข้าใจว่าพี่เราเป็นคอม
ไม่ใช่เว้ย
อ๋อ
เงียบเลยตุ๊ดเงียบเลยตุ๊ดเงียบเลย ตุ๊ดเงียบเลยตุ๊ด เออ
ไปไปไป
จำได้ตอนนั้นเจอแค่พึ่งอะกรีดแตกลั่นบ้าน
โอ้ my god
ได้ข่าวนะเนี่ย
เอาละ
ไม่ได้ข่าวหรอกอยู่แค่นี้แหละ
เดี๋ยวจะปิดคลิป แล้วนะครับ
เดี๋ยวปิดสิ
เดี๋ยวไอ้นี่
ยังไม่ทันคืนนึงเลย
เดี๋ยวไปต่อ EP 3
ทำไมมันแป๊บเดียวเองอะ
ครับของ
พี่อย่าเพิ่งปิดรอพี่ทำเตียงได้เตียงหนึ่งก่อนค่อยปิด
ครับ ปั๊บ
แป๊บนึง
บาย
อย่าเพิ่งรอทำเตียงให้ได้เตียงหนึ่งก่อนดิ
ติดตาม EP 3